โอเคท่านผู้ชมมาทุน สองพัน บาทวันนี้ท่านผู้ชม อยู่กับ Sweet Bonanza ในค่ายของ Pragmatic Play นะท่านผู้ชมมา ฮ่าช่วงนี้ซิงซิงเล่นอะไรก็ไม่บวกสักทีแล้วมันก็ไม่มีกระจิตกระใจเล่นต่อทีนี้มันก็หวาวุ่นนะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวานก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวานกันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะอยากให้เล่นเกมอะไรก็ด้านล่างมีให้จ่ายมีทุกเกมอย่างแน่นอนโอเค มา ขอเต็มเต็ม ไม่มีเข้าอ่ะ โอ้ยเจ็บจี๊ด อืม ลงมาหน่อยเพื่อน โอเค อือด้านนอกนี่ไม่เคยจะจ่ายแบบสวยๆให้เลยนะ ถามจริงๆว่ามันเป็นอะไร มา ชึบโอเค เรียบร้อยครับ อือ จ่ายแบบนี้มันจะไหวไหมเนี่ย อีกห้าแล้วหมุนมันจะไหวกลับคืนมาไหมเนี่ย เออได้ฟรีในฟรีก็ยังดีมา ขอแบบดอกกำไรได้ปะ โอ้โหขาดทุนมาเยอะพอละมั้งพอละมั้ง เอาแบบกำไรหน่อยเพื่อนแบบกำไรแบบระนีระนาด พันห้า ปัดเท่า พันหน้าก็ไม่มา มาตัวคูณหรืออย่างไรหรือยังไง มาคูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่คูณยี่สิบสอง หกร้อย ชืบ โอเคได้มาหนึ่งพัน อย่างเชื่อละ โลมโอ้โหสวีทวันนี้คงยังไม่ใช่ดวงนะผู้ชม เออเจ็บ